หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ น่าจะแบบผู้ใหญ่พิจารณาแล้วว่าแบบแม่อายสะอื้นก็รอไปก่อนนะอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้หนูยังไม่ทราบเลยค่ะ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่แบบจัดวางละครอะไรอย่างเงี้ยสุดๆค่ะ คือแบบคือเล่นแม่อายสะอื้นดราม่าว่ายากแล้ว ตีกลองสะบัดชัยก็ยากแล้วลำฟ้อนผางก็ยากแล้ว แล้วยังมาพูดภาษาเหนือด้วย คือแบบมันยากแบบสี่เท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลองสะบัดชัยอย่างเงี้ยหนูก็แบบเรียนทุกสัปดาห์ คือเรียนในระยะเวลา 2 เดือนค่ะ ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 2 วัน วันละ 3 ชั่วโมงอะไรแบบนี้คือแบบทุกคนทุ่มเทจริงๆ ก็อยากได้แบบบทบาทแบบใหม่ๆเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ยังสนุกกับการทำงานยังแบบสนุกกับการลุ้นว่าเฮ้ยเราจะได้แบบบทบาทไหนจะแบบมีดราม่าเยอะไหมหรือว่ามีบูบ้างอะไรบ้างค่ะ หนูก็มองว่าแบบเหมือนผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเราเหมาะกับบทไหนมากกว่าเขาถึงแบบจัดวางอะอย่างแบบเขาเห็นว่าเราเหมาะกับบทช่อเอื้องเขาก็เลยแบบวางในบทช่อเอื้องเขาเห็นว่าเราแบบเหมาะในบทไหนเขาก็แบบจะเลือกบทที่เหมาะให้มากกว่าอ๋อไม่ค่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่าทางช่องแบบว่าสนับสนุนเด็กของตัวเองทุกคนเท่ากันคือหนูเจอแบบนอกรอบแบบไม่ได้แบบเจอในงานแบบเดินเห็นพี่ปูแบบเดินสวนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบเฮ้ยทำไมสวยจังเลยอ่ะไม่เหมือนเลยหนูเห็นแล้วแบบเฮ้ยหนูไม่เห็นเหมือนพี่เขาเลยอ่ะเพราะว่าแบบเขาดูเดินมาแบบออร่ามาเต็มเลยแบบอุ้ยสวยจังใช่ตอนแรกหนูเรียนแบบมหิดลอินเตอร์ค่ะแต่ว่าหนูย้ายมาเรียนม.กรุงเทพอินเตอร์เพราะว่าแบบจะได้แบบทำงานแล้วก็เรียนควบคู่กันไปโดยแบบไม่เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะถ้าเป็นแบบม.กรุงเทพอินเตอร์อย่างเงี้ยเราเลือกลงเวลาได้เราแบบคือขาดได้บ้างแต่ว่าแบบถ้าเกิดว่าเรียนที่มหิดลก็แบบต้องเต็มที่เรื่องเรียนมากกว่าคือแบบหนูอยากแบบเรียนไปทำงานไปด้วยมีค่ะมีแบบอุ้ยหนูแบบอยากจะร้องไห้แบบอยากขอโทษกองมากเลยที่แบบช่วงแรกๆคือไปถ่ายไม่ได้เลยจริงๆก็เรื่อยๆค่ะก็แบบคือตอนที่หนูอยู่ม.6 ก็แบบมันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรียนเท่าไหร่แต่พอขึ้นมหาลัยหนูไม่รู้ไงว่ามันแบบจะมีปัญหาขนาดนี้หนูก็เลยแบบโอเคงั้นหนูเปลี่ยนที่เรียนตัดปัญหาดีกว่าหนูว่าโอกาสมันมาควบคู่เราก็ต้องทำควบคู่ค่ะอยู่ที่ว่าแบบเราจะเบนไปทางไหนมากทางไหนน้อยอะไรอย่างเงี้ย